แยกบ้านบ่ออีกสิบเอ็ดกิโลนะครับผม เดี๋ยวก็จะเลี้ยวตรงแยกบ้านบ่อไปอำเภอจังหารแล้วก็เข้าร้อยเอ็ด ร้อยเอ็ดเขาก็จะต่อไปที่อำเภอศรีสมเด็จนะครับผม อยากเก็บให้มันเสร็จครับผม เดี๋ยวต่อไปเขาก็จะเคลื่อนไปที่ศรีสะเกษแล้วครับผม เดี๋ยว ร้อยเอ็ดนี่เขามาไล่กันอีกเที่ยวว่าเหลืออำเภออย่าง ยางตลาดตรงไป ร้อยเอ็ด ออกซ้ายกาฬสินธุ์ออกขวา ทรสองหนึ่งหนึ่งหกตรงไปเขาจะไปสองหนึ่งสี่นะครับผม บันบ่อนี่ก็ จะเลื่อนอยู่ครับผม ต่อไปหนาเป็นอำเภอได้ เหมือนจะมีปตทนะ หรือบ่แน่ใจว่าบันบ่อคืออำเภอหรือเปล่า อำเภอบ้านบ่อหรือเปล่า แอดมินบ่แน่ใจนะครับ ต้องไปค้นข้อมูลก่อน เนี่ยบันบ่อมีปตทครับ ปตทบ้านบ่อ ถนนกว้างครับผม จากบ้านบ่อไปอำเภอจังหารเนี่ย เป็นถนน น่าจะหกเลนหมดนะครับผม แต่ว่าเกาะกลางเฮ็ดไปสองเลน ให้รถแล่นอยู่ ข้างละสองครับผม แต่ว่าสามารถเฮ็ดหกเลนได้ จังหารสิบสี่กิโลร้อยเอ็ด ยี่สิบเอ็ดนะครับผม บ้านโจด เขาเติมน้ำมันกันแน่ บี เจ็ด ถนนดีครับ สองหนึ่งสี่ เฮ็ดใหม่ แต่ก่อนนี่เป็นเลนสวน พอมาฮอดแถวๆนี้ก็จะรถติด ตอนนี้เป็นสี่เลนหกเลนนะครับผม แม่น้ำชีนะครับผม เอาข้ามสะพานแม่น้ำชีมา เส้นนี้แอดมินก็จะ ใช้เวลา ไปทางเหนือครับผม ก็จะลัดมาตรงเนี้ย ตรงจังหารเนี่ย แล้วก็ไปย่างตลาด เขาขอนแก่น แล้วก็ไปชุมแพครับผม ก็จะใกล้ รถก็แล่นง่าย จะบ่ไปทางโกสุมทางสารคามครับผม มาถึง ไฟแดงอีกแยกหนึ่งครับผม ก่อนที่จะเข้าอำเภอจังหาร รถก็หลายพอสมควรอยู่ครับ จังหารอีกสามกิโลนะครับ ตอนนี้เรามาถึงอำเภอจังหารครับผม โอ้ด้านหน้ามีการเฮ็ดถนน จังหารเฮ็ดถนน เดี๋ยวมองก่อน ว่ามีซอยใดเป็นตาเข้าไป หรืออำเภอแค่ติดถนนอย่างเดียว ตัวอำเภอน่าจะติดแค่ถนนนะครับผม ก็เป็นอีกอำเภอหนึ่งที่แอดมินผ่านมาบ่อยมาก จังหาร เนี่ยครับขวามือเป็นตลาดสด โอ้ คนหลายครับผม ตรงนี้เป็นโรงงาน โรงงานอย่างบ่แน่ใจ จังหาร จังหารก็จะมีวัด ที่จะมีการจำลองของนรกอะครับผมมีเปรตมีหยัง อาจารย์ก็จะมัก พา เด็กน้อยมา ทัศนศึกษานะครับผม ข้างในบ่มีหยังครับจังหาร เดี๋ยวแอดมินผ่านไปที่อำเภอศรีสมเด็จเลยนะครับผม จังหารก็จะเป็นอำเภอที่บ่ไกลจากตัวอำเภอเมืองปานใดครับผม น่าจะประมาณบ่เกินสิบโลที่ขับมาเมื่อกี้ เดี๋ยวก็จะออกตรงขวามือนะครับผมตรงแยกด้านหน้า
ร้อยเมตร เลี้ยวขวาที่ทางแยกบ้านบ้าเข้าสู่ถนนหมายเลขสองสามสอง
แอด เลขาเขาบอกแล้ว เขาจะเลี้ยวไปทางมหาสารคามครับ ร้อยเอ็ดตรงไปมุกดาหารออกซ้ายมหาสารคามออกขวา เดี๋ยวมาชมบรรยากาศ
เลี้ยวขวาที่ทางแยกบ้านบ้าเข้าสู่ถนนหมายเลขสองสามสอง
ถนนเลี่ยงเมือง ของร้อยเอ็ดครับผม แยกด้านหนาวมีป้ายโรบินสันแบบใหญ่ขึ้นมาเลยครับ ตรงนี้น่าจะตรงไปอีก น่าจะเลยแยกโรบินสันไป จึงสิเป็นแยกไปทางอำเภอศรีสมเด็จนะครับผม ถ้าจำบ่ผิดอำเภอศรีสมเด็จก็จะมีค่ายทหาร มีวัด วัดป่ากุงมั้งจะถ้าแอดมินจำบ่ผิดนะครับผม ตรงนี้ก็เป็นแยกแยกใหญ่อีกแยกหนึ่งครับผม เป็นแยก ตัดระหว่าง ถนนสองสามสองกับสองสามครับผม ถนนเลี่ยงเมืองตัดถนน ทางหลวงหมายเลขยี่สิบสามครับผม ด้านขวามือเขาก็จะเป็นโรบินสันร้อยเอ็ด ด้านขวามือนะครับผมใช่ ด้านซ้ายจะเป็นโฮมโปร เท้าเลี้ยวซ้ายไปมันก็จะเข้าไปในเมืองนะครับผม ถ้าเลี้ยวขวาจะออกไปมหาสารคาม ตรงไปก็จะเป็น สี่แยกที่จะ ไปอำเภอต่างๆ